สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกมมาครับกันอีกแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอด one block นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับไปเดี๋ยวที่ผมเล่นชื่อว่าอีกบล็อกนะครับ นั่นเนี่ยเห็นไหมเฮกบล็อก จอเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวละ ไป อุ้ยมันเหล็กมากอ่ะ ก็ ที่ผมเล่นเขาเรียกว่าแอป one block นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับรอแป๊บ เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่ใน one block นะครับ นอนดีกว่าไหม อาจจะนะ น้อย อย่างน้อยก็จะได้สู้กับซอมบี้เลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอ อือหือมีเข้าเซิร์ฟเวอร์เลยอ่ะ ดูเอาใหม่ดิ เมื่อกี้ เมื่อกี้ พี่นโมไม่ได้ตั้งใจไงมันเลยตก อุ้ย สร้างรั้วมันดีมากเลยอ่ะ อ่า ขอบคุณครับ ผมมีกล่องคราฟอยู่ดีนะที่ มีหินเยอะ
แล้วก็ไม้ต้นไม้ก็มีเยอะมากอ่ะ เฮ้ยนี่ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปของปั๊มเหล็ก ไม่รู้ปั๊มได้หรือเปล่าเพราะว่าพี่นโมมีชุดเกราะเหล็กแล้วชุดเกราะเพชรก็มีเหมือนกันนั่นแหละครับ
อุ้ย skeleton ออกไป ขอบคุณครับ จับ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 บูม เราไม่ต้องการไม้อะไรทั้งนั้นละ แค่ขอแค่เรารวยก็พอ เฮ้ยเออ ต้องเสียสละ โอ้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราปลูกต้นไม้ตรงนี้ไม่ได้เหรอ โอ้ ต้องมีดินจริงด้วย เราปลูกต้นไม้ตรงเปล่าๆไว้ได้ เราทำดินไม่ได้ด้วย อืมงั้นก็ไม่เป็นไร ถือว่ามีชุดเกราะเหล็กก็ถือว่า
ดีแล้วชุดเกราะเพชรยังมี มันแตกต่างกันเด่นด้วยนะ
ผมต้องนอนช่วงประมาณเที่ยงคืนถึงจะนอนได้
อืม
ต้องกดรับคูปอง
จันทร์กับอังคารเนี่ยเป็นช่วง
ตั้งปลุกสิ
ไม่เอาอะถ้าหลับไปแล้วคุณคิดว่าอะไรเอาไม่อยู่
ไหนดูหน่อยสิ
คุณตื่นไปทำงานไหวอะ
โอ้โหกล่อง
หมายผมก็ตื่นทุกวัน
น้ำยาเลเวล
ผมตื่นเช้าทุกวันนะ
มัน
แต่แค่พอวันทำงานแล้วมันไม่อยากลุก
มัน โอเค ขอบคุณครับ มีแต่น้ำยาเลเวลอย่างเดียวเลยนะเรานี่
เขาเรียกว่าความรับผิดชอบไงพอโตขึ้นพอความรับผิดชอบมันมาก
อู้แล้วก็มีเตียงอยู่แล้วนี่เราไม่ต้อง
ตัวเลยเอ๊ะอ่านไม่ออกอ่ะ
ไม่ใช่ว่างานจะสำเร็จ
อ๋อ skeleton น้ำแข็ง มันคือ skeleton
เขาก็เลยชอบตื่นสายเพื่อมาคิดงานมากกว่า
อะไรล่ะ โอ้เราไม่ต้องการเหล็กอันนี้แล้วไม่ใช่ เราไม่ต้องการไอ้
ไม่ใช่ประชุมก็ไปคุยกับแกว่าเอออยากทำแนวแนวนี้ทำแนวนี้
โฟมอ๋อเขาเรียกว่าโฟมโฟม โอ้ติด slow อ่ะ จะมองไงดีแต่ซอมบี้มันก็มาเข้ามาอย่างน้อยเราก็มีลูก
แล้วจะทำเพจทำออนไลน์ work ไหม
slow เราสามารถยิงให้มันตกลงไปได้ ลูก slow เรามี
เขาก็สอนเขาบอกถ้าจะทำเพจให้ไปทำเพจให้เรียบร้อยตั้งชื่ออะไรให้เรียบร้อยแล้วต้องขออนุญาตบริษัทเดี๋ยวเขาทำเรื่องให้
สามสิบ หืมมันเป็นอะไรเนี่ย อืม ซอมบี้ล่องหน โอเคครับตอนนี้กำลังทำอยู่นะคร
เพราะบริษัทเขาไม่อนุญาตให้เปิดเพจแบบ ได้อย่างนั้นต้องเป็นตัวแทนจริงต้องอะไรจริง
ับโอ้ยผิดผิดผิด
คอนเทนต์ที่จะใช้ต้องเป็นแบบไหนยังไง
เฮ้ยได้ใช้กี่พันแล้วเนี่ย
มีคอนเทนต์ไก่คอนเทนต์ทำเองใช่ไหมแบบไหนถูกแบบไหนผิดอะไร
โอเคให้มันสวย โคตร โอ้ย เกลียดหลังคาข้างบนมากเลยอ่ะเดี๋ยวทุบมันออกเลย เวลานั้นมันจะมาตรงนี้ ไม่ก็ได้หรอก ตรงเนี้ย
ไม่ได้อะไรได้ความรู้อะไร
จะทุบหกครับ
อ๋อก็เพิ่ง
เอ๊ะเดี๋ยวซอมบี้มาอะไรอีก เอ้าอะไร จะจุดไว้เผื่อซอมบี้มา อะไร อ๋อลืมไปว่าถ้าไฟอ่ะมันบล็อกอะไรหายมันจะหายด้วย กระโดดได้ใช่ไหมโอเคเออ จะบอกนะว่าไอ้ skeleton น้ำแข็งจะมาอีก
ไอ้พวกดินโคลนอะไรพวกนี้มัน
เฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยอุ้ยจับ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 
มันอยู่ในเก๊ะใช่ไหม โมมาบ้านไหน
สโลดีสิบห้าวิ อะไรอ่ะเขาบอกว่าอันนี้อ่านไม่ออกอ่ะ ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าบุ๊บชื่ออะไรคอมเมนต์อะไรไม่รู้ เพกโกเปกพอกอินอะไร <gasps> อ่านผิดละผิด ตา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  งำ
ครับ
ขอบคุณจ้าบายเรียกซอมบี้ ไม่กินแค่ติดเชื้อแต่ถ้าเราไม่มีของวินแล้วก็ อะไรกันไอ้ไอ้นั่นอีกแล้วเหรออ๋อเขาเรียกว่าไอ้ skeleton น้ำแข็งอยากบอกนะว่า แต่เรามี อ๋อ ถามหน่อยนะว่าทำไมมันถึงไม่ลายลาย จุดยังไง อะไรอีกล่ะอ๋อละ เราต้องจุดไฟเผา spider ทิ้งเลยเพราะตอนกลางคืน spider มันจะทำลายเราอุ้ยอุ้ยเอ้ยจุดไฟจุดไฟเออ ต้องยอมตายแล้วป่ะเนี่ย ฮะ เร็วกว่าที่คุณเห็นซะอีกดูดิที่คุณเห็นแค่เนี้ยแต่อันนี้โอ้โหเร็วกว่าที่คุณเหล็กดีกว่าพังยากด้วย น้ำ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  อะไรอะไรดินเอ้ยจะปลูกต้นไม้ลืมไปไม่ได้ปลูกเลยเถอะเอ้ย เขาบอกว่าคนนี้ดุนเพ เขาบอกว่าอ่ะเฮ้ยจะปลูกต้นไม้อยู่พอดีปลูกเลย เอาแล้วทำไมมันล่องหนอย่างเงี้ย อ่าได้แล้ว อ๋อ อะไรอ่ะ มันแปลว่าอะไรอ่ะปะปา non block player แปลว่าอะไร
หืม
non block
อะไร
non block player อ่ะที่อยู่ข้างๆอ่ะ
โน้ตบ็อก
โน้ต บล็อก
player
เพ
เพเขาบอกว่า
หมายถึงอะไร
โน้ตบ็อกเพ
โน้ตก็เหมือนเขียน
อืมเขาบอกว่า
ขณะกำลังเล่นอะไรสักอย่าง
อืมแปลไม่ออกเลย
อ๋อ เขาน่าจะบอกว่าไอตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันใช้ปลูกวิธีปลูกต้นไม้อย่างนี้ไม่ได้
อ๋อสุดยอด
แค่นั้นแหละมันไม่ใช่ one block แบบคนอื่นที่เขาเล่นกันอะ
ครับนั่นแหละนโมมีความคิดวิเคราะห์โลก
ใช่เหรอ
สุดยอด
ก็เวลาคนอื่นเขาเล่นน่ะแม่ท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้จะติดแค่ อ๋อ วันนี้ขอขอลดประมาณคลิปก่อนนะครับ มันเลยละ มันเลยละครับ บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ